โอ้ยสมาหนาวแท้นี่เฮ้ยหนาวหนาวหนาว กุยกุยกุยโอ๊ย <laughs> ตีนคาเปสบายดีพี่น้องอ่าลมหนาวแล้วก็หายใจบ่อยากติดพี่น้องเอ้ยไผก็ไปหาหน่อไม้นะซูบ่ดำอีดำ
ใช่ก็พอใช่
อีดำโทรหากันตั้งแต่เก้าโมงพูนอาน้ำยานางขึ้นมาแกงหน่อไม้เด้อว่าซั่น
เอาแล้วแล้วก็ลงมางัวเห็นบ่
โพ ดเห็นว่าก็บ่ทันอิหยังว่าสิแกงแหละเดี๋ยวเฮ็ดแล้วอื้อให้มันเปื่อยๆหน่อยได้กบหน่อยตัวเด้อดำเอ้ยนี่เลยโทรหาลูกสาวกับพ่อกับพ่อก็พากันขึ้นมาแต่เลี้ยงงัวเช้าก็ไปโรงเรียนอ้าคือได้บักอึ
โอ้ยอีเอื้อลงมาห้องอ้าอ้าว่าลงมาหาปักห้องไปปลูก
พี่พี่บ่อยากซื้อบ่กบนี่พี่โลห้าร้อยเอากกกก
พี่ยามันติดคอล่ะ
<laughs> เจ๊ดำสิแกงอันหน่อไม้ใส่กบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้มีพริกดิบอยู่แกงใส่พริกดิบนะเฮ้ยกูบ่อยากแกงใส่พริกสุกมีติพริกดิบนะ
อย่างวะ
แกงใส่พริกดิบมันจังแซ่บรอแซ่บแล้วกันพี่น้องเอ้ยบักไก่ไปใส่โซฮะบักไก่เด้มันอยู่ในสายโซ <laughs> บ่ไปห้องหามห้องเฮียนเฮ้ยรอแซ่บนะครับพี่น้องแกงหน่อไม้ซุ่มแซ่บอีกแล้วมื้อนี้ล่าสุดสิแจ้งการเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อมื้ออื่นสิเกี่ยวข้าวพี่น้องมื้ออื่นสิจ้างคนเกี่ยวข้าวแต่ว่าจักสิได้จักคนพี่น้องเริ่มมีแต่รอลุ้นว่าสิได้จักคนเฮ้อโหแป้งมาพี่น้องแต่ก็ลบรอยผ่าบ่ได้ผู้ดำปื้อแจ้งการไว้เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นสิจ้างคน
ก็เรียกขอแจ้งข่าว
เกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวข้าวสารใจไปตายบ่เนี่ยเฮ้ยว่าอยากได้จักสิบเช้าคนนี่แหละพี่น้องให้มันแล้วมือเดียวหั่นนะแต่ว่าจักสิได้หรือบ่เราลุ้นเด้อพี่น้องเด้อว่าสิมีไผแน่มื้อแลงก็สิ
เต้ยน้ำโตกับแม่เด้อ
มื้อแลงก็สิกลับไปหาลุงกลมขออนุญาตได้เด้อให้ลูกกับเมียมาซอยในมื้อหนึ่งลุงกลมนะเบิ่งคลิปทุกคลิปว่าซั่น เอฟ ซี ตัวยงขึ้นตะเกียวข่าวแล้วไปเบิ่งคลิปขอเด้อลุงกลมเด้อ
เธอนมโตมาช่วยแน่
มันตอบกูมาแล้วกระเทยน้ำโตนมันว่าเจ้าสิบ่ให้ข่อยมัดขาวบ่มันว่ามื้อนี้นั่นว้า
มาหา
กระเทยหน่อยนมโตว่าวแล้วก็บอกเพิ่นเลยเด้ว่าให้ลุงกลมกับป้ามัดถาเด้อว่ะ โอเคพี่น้องรอแซ่บนำกันแจ้งข่าวมื้อนี้ มื้ออื่นสิลงเกี่ยวข่าวแล้วทำมาแล้วมันทั่วซะบ้านเมืองเขาแล้วเบิดแหละเหลือตั้งแต่เฮาหาอยู่ในทุ่งนะพี่น้องเอ้ย อือคืออือคืออยู่เฮ้ย จักสิได้จักกระสอบแหละพี่น้องเอ้ยรอรุ่น มีแต่ว่าขาวงามงาม แต่ว่ามันบางค่ะเด้มันดำห่างเนาะ สิได้จักสอบแหละ แกงและ
ลำล่าง
เอาง่วนมาตะเลี่ยงเพราะว่าบ่ผูกแม่มันน่ะมันลอยออกบ่ได้อัดแล่นหางัวไปหน่อยตาตีตะกี้นี่ ผูกไปเห็นอยู่พายเขาผูก มันหิวน้ำบ่หรือจังใดบ่แม่นดอกน้ำก็มี ในอ่าง มันขวาง
มันหาวเด้องัวเนี่ย
ขายยกคอกแสนหนึ่งมีผู้ซื้อวะเนาะ
โอ้ยหามือจะมีผู้ซื้อจักยัง เสียยังแต่แสน
สองหมื่นก็จังมี
แม่กับลูกนะห้าพันพี่น้องเอ้ย
สองหมื่นก็จังมีผู้ซื้อหรือเปล่าเว้ย ง่วยเป็นตาสั่งเว้ย
เล่นอยู่แล้วจ้ะ
ง่วยอยู่พายยาไข่ผู้ กูว่าไล่กันมาผูกแล้วขึ้นมาเด้อวะ
เอามาซะหมื่นหนึ่งบ่มีก็สิเซ็นไว้ดอก
นั่นแปดโตนะ
เออ
พี่น้องเอ้ยพังเอาเด้องัวเฮานะมูลค่าหมื่นหนึ่งแปดโตนะ
บ่แม่นหยังดอกมันสิฮอดยามปล่อยเลย
อืมมูลค่านะประมาณนั้นพี่น้อง
ก็บ่แล้วบัดเฮาเลี้ยงก็บ่ขายงัวโตบ่แล้วเฮาจังเฮาจังให้หมื่นหนึ่งก็ได้
อายา
อ้าวก็ตอนนี้
บอกว่าเจ้ากับเมื่อคล้ายเขานะหายหมื่นหนึ่ง
อืมคือบ่เห็นโพด
ก็ตอนนี้มันก็บ่มีเงินเฮ้ยเนาะ
บ่ ไผหยังคือบ่โพด
โอ้ยหากะค่า
อืมจุยั่วพี่น้อง มึงใส่เบิดเต็มหัวออกมาน่ะ
เออ
ป่ากระจางแล้ว
มาบวบมาบวบกูก็สามหน่วย
ผูก จางแล้ว
อันกายขึ้นมาแต่ป้าขมาเมื่อเช้านี่เห็นอยู่ในหัวขางตูบอีเอื้อยฮะ
อันสามหน่วยนะ
อืม
โอ้
กูเลยเก็บ
รอแซบพี่น้องรอแซบ
กูเลยเก็บมาจ้ะ
น้อง อะยังมันคือลมจังซี่ ลมเป็นหัวเป็นหัวมันสิบ่ตีกล้องตีลังกาลงบ่นี่เหรอ ห่วย มื้อแรงสิไปบอกหลอกหลอกบอกอีกร้านสีเขียวมีหกเจ็ดคนเดี๋ยวนี้น่ะได้แล้ว อือ
นี่ได้ผลห้ามาหายอีกได้นี่นะ
แล้วก็บ้านเฮาอีกเด้ เขาอีอุ้มมาแล้วแล้วก็เอื้อแหล่แด่น่ะเจ๊แดงอะเด้ อุ้มแล้วก็ อีจอยก็ว่าสิมา เสร็จหามัน โอ๊ย นี่คือเป็นอันนี้นี่นะ ร้อยเอาบอกหน้ามาดูแม่สิเต็งนี่นะอย่าลมผัดไปนี่
บอกฮะ
อย่าลมผัดกล้องนี่
น่ะหันไปใกล้เจ้าค่ะ ตัวแตก
จัก สิบห้าคนนั่นแล้วแต่เฮ้ยจ้ะบ่ะ เขาว่าบ่แล้ว สิเอาหมูได้ข้าวปุ้นสามสิบโล
ตามสบายเฮา
เอื้อยจัดให้
บ่คันบ่ได้บ่แล้วนะให้พอบ่ไก่ครับ
ขอบคุณคร
เคยไปัใช้มาตัดให้
บ ขอบคุณหลายๆเด้อบอบอบอเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวบ่ตัด ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ
ตัดตื้มเนาะ
เลยเด้อบ่บ่เอาเฮา
เออพ่อไก่ลงไปตัด
ไอ้พอปลาไก่ตาน้ำแต่หน้าอี ตวนยังแก่พอปลาไก่ตาน้ำ
เอาออกไปไว้อยู่นอก
ได้รับข่าวดีพี่น้องเอ้ย
เอามาเอามาพอสิไหวให้มาไว้มาไว้
จัดหนักจัดเต็ม
โอ้ยจะแม่นไปดีจะมือจะดินมามา
พรุ่งนี้
พอแล้ว
มาสิไหวให้ไก่นะ
น้ำข้าวปุ้น น้ำไก่บ้าน ไก่บ้าน
ท่านหายไผก็คือหายอยู่นะกูรู้อุกอ่างนี
ไก่อีดำ เอื้อยเพิ่นซื้อไก่อีดำให้
่
สองโต ข้าวปุ้นสามสิบกิโล
แม่ก็ยัง
โอ้ยดีใจเลยพี่เอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อบ่ถิ่มบ่ป้าที่ฮักที่แพงเบิ่งแยงตลอดมา ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ
เอาป้าน่ะแม่ร้อยอันนี้
เงินคำไหลมาเทมา สวยวันสวยคืนเฮงๆรวยๆ ตลอดปีตลอดไปเด้อพี่เด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคือกัน <coughs> มามาพี่น้องมาบ่ระยะห่าง
เขา
แม่บักดำสิมาทันอยู่บ่เนี่ยฮะ
แล้วมัน
โอ้ยหนาวเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ไปแน่ว่าเจ็ดคนนั่งคนเดียว
มี มีอีลีด แล้วก็ตาซี ผู้บ่าวอีค้ำมาเด้
เออบอกน้ำมัน
ฮะ
แล้วก็บักโน่
นะแค่น้ำมะพร้าวลูกมันบ่แม่น
อีเอื้อยบักลัง บักอ้วน พอกเท่น ซิน เจนน่ะแดง
ไป
อีอุ้ม
ไป
อีสร้าง
กินข้าว
โทรหาแล้ว เอื้อเตื่อยกับพังเบิ่งแล้วกำลังขวมาแต่อุบลมานี่
ต่อไปนะ
พาไอ้ตูนมาหาหมอ หายใจบ่ออกคือข่อยหาแล้ว หายใจบ่ทั่วท้อง
มาผ่านหน้าผ่านตาเนี่ยเอาเอาติ๊บเผานะแม่ร้อย
มามา
กำลังขวามมาว่าซั่น
อยู่ทาง ติ๊บเผาแม่อยู่ทางลูก
ต้องใส่ใส่ซิมไทยเนาะจังหับกูได้เอื้อย
ก่อนมันมันสูงมันคือขี่ไล่คือว่าเขา แต่มัน
โอ้ย
กลมตัวคืองามงาม
โอ้ยขี่ได้เรื่องงามกับบัดปั่นกับหู้สิเบ้าเยอะมากไม่เด้
บ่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 
สิได้ปั่นเลยนี่นะ
บ่สี่สิบสอบซัก
อืม
อ่าคันเกินหันละกูเอาเบิด
สี่หรือห้าสิบ
มามาเด้อพี่น้องสำบายดี
สี่หรือห้าสิบก็สิได้ปั่นบ่เกินเช้าอาทิตย์นี่ดอก
ไปยังอ่ะ
อืมหนาวให้เท้ากินหน่อยกว่า
น้ำมะพร้าวบ่น้ำตาลนะ
บังคับสิลงคนข่าวอยู่
สบายด
ให้เท้ากินแน่นะบักพร้าว
ี
ฮะ
นะ
ยามเที่ยงเที่ยงพี่น้อง
บ่ได้ใส่น้ำตาลได้
แกงหน่อไม้ซุ่มพี่น้อง
ฮะ โอ้แม่แล้วค่ะ
ได้ใช้แมวเคนไม่ใช่ลงมาเยอะ
กินโลดกันยังวะ
มาสบายดีพี่น้องกินข้าวนำกัน
เสียบท้องเจ้าเจ้าอยู่กันยังวะ
บ่ได้ โอ้ โทรใกล้ไปยัง
หลอกอีแหละ นี่น่ะฟังเห็นสามสี่หกบ่ได้สู้ ข้าวหน้านะ
กินล้างแล้ว
เฮ้ยหนาวนั่งโต่งลมอยู่
คอยหักแม่ขอขันโฆษณาอยู่ บ่ได้เชื่อขอจับยืน คอยว่าสิลงมาพี่อ่ะ
เปิดยุดำเปิดยุ
ไปเห็นอะไรจะให้งัวเสีย
คอยได้ยินนั่นเสียงไล่งัว
ใครไรงัว
ฮะ
ใครไร
ป้าดำบ่ได้ไล่บ่
เอ๊ะ
เขาแล้วไล่งัวเฮาเหรอนั่นน่ะ
ใครเขาในไข่นะ
อืม
เออเอาป้าปุร้อยบักตีน่ะ
คอยเลยว่ามันนอนคอยเลยแย่ไปซ่องมึง
แบบบ่เห็นงัว
อันนั้นล่ะ
คอยบ่เห็นงัวจักโต
เขามัดเข่าอยู่พี่ได้แค่หวยพี่ได้มือนี่นะ
เออ
สบายดี
อืมคอยเหยียบแล้ว
งัวเขา
แม่พ่อน่ะจูบลูกเออเอาลูกตัวนี้แม่จูบ
งัวเขาเขาเบิ่ง
มาดิ
บ่อาร์ต
เออแม่จูบแล้วเอาแกๆในตี้กวดน้ำมาก็ได้
แหน่
ตอนนี้เย็นหอนสับ
เบิดแล้วบอยไหนไหน โอ้ยตัวนี้มันนัก
นี่นะ
หยัง
บ่วง
เลือกบ่วงอะไร
มันนักแล้วมันสดบ่ได้ม่วนได้ลอย
เสียงรถไว้
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เออ
ลงมา
ยังหลุดพระหัวประเด็กเอ็กโก
อืม จะแกงแข่งผิดดิบบ่แม่
อืม
ว่าอยู่
ปวงปวงเก่ง
เออ
มันเผ็ดมันเผ็ด
ละกินแล้วที่นำนะ
มันเผ็ดคนละยี่ห้อนะโจ
สุดท้ายรถเกี่ยวบ่มี เรื่องมัน
อ๋อมันหน้าด่างหน่อยเนาะ
วานเด็กเขาเกี่ยวอยู่นะ
หน้าดำละหน่อยเขาก็บ่มาแล้ว
เมื่อวานนี่นะซีวิไลเกี่ยวอยู่หน้าเจ๊ถอด
มันดกจนดื่นส่วนว่ะ ป่นปลาดุกแด้นี่นะ เขา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เขาแม่บอกไก่ได้มา เอ้ยเอ้ยปลาดุกโลหาที่บาทจะแม่นก็กินได้ นี่เด้แม่จูให้
มื้ออื่นเป็นซีมือเจดำไปเลยหนับกระปุก สามสิบโลอุ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ
กูบอก กูบอกให้แม่เอางอลงมาผูกหน้าไอ้ก้อนว่าหน้าเขาเอาบิ่งกันแล้วลงมือเบิด
เออคันมีผู้ไล่นะมันอยากสิได้
ฮะ ฮะ กินกับปุ่นน้ำใจแหละ บอกแท้เฮ้ย ขันยาวให้เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดให้คนงานกินน่ะ อิ่มก่อนเลยเนาะ
ขอบคุณดีหลายๆเด้อที่ตับกับปุ่นมาทีมงานขออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยรวยแล้วรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อสาธุ
สิกินคักๆนะ
มาเด้อท่านอยากกระปุ่นกระม่านเด้อมืออื่นห่อกระต้มขนมแล้ว
ส่วนแล้วก็จะไปดูนะ
โดยเดินหามา
ไอ้วัดว่า จ้าให้มันกระบอกปักอี
เอามาให้ยังอันนี้ เอามาไก่
กินโลดแล้วมันบอกกินแล้ว
พลัง
จานโบ
ที่แหลกแล้วแล้ว
ดีแต่เมื่อวานนี่
ตะกลมอ่ะ
คอยตัวประกันกันเอ้ยมือมาเกี่ยวข่าวให้สาวเด้อ บ่ให้ห้ามัดเข่าติมันตอบมาเลยนะโอ้ยมัดก็ให้ลุงกลมกับป้ามัดมาซอยสาวก่อนก็ว่านะ
ลงไอ้บ้านกันแล้วแล้วเกี่ยวแล้ว
โอ้ น้ำมะพร้าว
มาแล้ว
กินมาลูกมันไง
เออขาขาใหม่จะเราขาใหม่เลย ต้องมีอีกหน่อยหนึ่งเลย
กูขี่รถลงมาฮอดเทือนยายไข่เลยนะ
แล้วก็น้อง
จะเห็นค่อยติ
โน้ตส่วนนี้เยอะ
ขี้อือคืออยู่เรียนลง
บอกเพื่อนนะ ร้อยบ่หรอก
เออจูแล้วแล้ว
บอกให้ความมาเหตุงานเลยครับ
คอยเอ้ยลงมาใส่เมียจอย ยายเฮ็ดมือมันเกี่ยวขาเด้อเจ็บขาอันว่ะ เจ็บหัวเข่ามันว่า
เออเราเจ็บหัวเข่าเรามาดำนาปีแล้วนี่เราก็บ่ได้กุ้มมือเราก็เมื่อยกลัวมายังมือแรง
แล้วว่ะ หัวหนักหมัดเขาเจ้าคนใหญ่คน ไอ้จอยมาเด้อมากินกูจับดม
ปลาตัวนี้มีแต่แง่แล้ว
เราเจ็บอันนี้อันยาอิดนั่น เจ็บด้วยส่วนเจ็บนั่น เจ็บหัวเข่าประจองเบื้องนี่
ประดง
แค่ยังนะ
เฮ้ยกูยังเจ็บเบื้อง
โอ้โห ไอ้เรื่องเจ้าบุกิน กินยาแล้วมันหยาม
ประดง มันตอบก็ว่าเจ็บขามันว่ะ
เนาะน้อย
มันแก้ปวดกับจิ้มลูก
โอ้ยคนง่าย
ของมันเก๋
เขาอยากได้พวกนั้น
ฮะ
เพื่อนได้แต่นนะ บริตายทุก จะมาแต่ใช่
ว่าอีกว่า
โอ้ยนี่กับปันสีเอาเบิด
คนง่าย
เดี๋ยวหนอนห้านี่ก็สิพ่อซิบแหละ
ใหญ่ใหญ่ถามแน่เมื่อวานมึงแก่ข่าวตากพ้นบ่ใหญ่ พ้นโตนะกลัวบักเวียแก่ แก่หมัดเข่าเขา คอกหมูได้เฮ้ย
ยกแล้วก็
อันน่ะเดี๋ยวไปก็เห็นแย่งนะ
บ่ได้หาไก่เลยใส่ ฮะ ให้คนท้องเหรอลงไงเดียว
อืมมันมีเนาะ
ได้
บอกเห็นลูก
เออเพื่อจะยกแล้วดูได้เหรอ
กับเฮ้ยเขียนว่าครึ่งกระตาเป้เฮ้ย
อืม
มีแต่ในฮะบ่มือบ่ตีนนี่ ไปใช้บัตรนี่ลูก
น้ำมัน น้ำมันน้ำหมอก
ฮะ
น้ำหมอกน้ำพ้นเลย
ไปใช้บัตรนี่ อย่ามาลอยมันบ่ได้กินไก่พอมันมันบ่แซ่บ แม่บักดำกับคันมันมามักสิมาล้างถ้วยหั่นแหละ
เป็นยัง
แม่บักดำบ่ได้มาบ่มือ
เป็นภาพภาพภาพ
อืมมันคือบ่บอกมัน
ภาพภาพ
ลูก
เนาะ
ลูกมันอยู่เฮือน
เออบักยอดหั่นแหละ
มึงโทรไปหาบักเหยาะเขาบ่บอกให้กู
ตัวมาเลย
กันยังว่าติดต่อเบอร์พี่อ่านว่า
กระโทรไหมบักยอดมันโทรไปยามใดมันก็หับ
ติดต่อลงไป
รับไปปั่นเขาแห่งแล้ว
อืม
รับไปปั่นเขาเนี่ยบักยอดอยู่นี่
อืม
อืม
ว่าหยอดไป
อืม
ลูกข่าวจะซื้อมาบ่เฮ้ย
เด้น่ะเอาละไหม
บ่ค่อยเห็น
เอา
เห็น
ที่เขากูไปสิกินเบิด
เอาแก
ไงปีกปลานั่นด้วยค่ะ
เอา
เป็นไปหา
อืมปลานั่นแหละ
กูไม่กินจะโตแล้วเลยไปหา
ปลาอย่างเงี้ยก่อนปลาเสื่อมบ่ใครปลาอย่างตัวยาว
เรื่อง
ไปสิไปปิ้งมาปลาปิ้ง
แกงเนาะ
อืม
ปิ้งเลยแห้งเขาแห้งครับ
เอา อืมอืม
อืม
เอาลูก
ๆเป็น
แล้ว
อยากแกล้งจะแกล้งให้หมกบวช
มามา
เอาอย่าง
เขา
น่าหมอข้าวอ่ะ
กินกระดูกแล้วปีก
โอ้กินข้าวหุ้งนี่
แกงมาเลยแซ่บเลย
ไข่เนาะ
ใส่ถุงผักซีอิ๊วน้ำ มื้อนั้นมันคำแล้วบ่ได้ไปหาถุง
เอาไปเบิ่ง
เอานะแม่สิขายให้โลสิบบาท
ผักซีอิ๊ว
อืมยายทองสิปั้นให้กูสอบหนึ่ง
อืม
มึงอย่าไปว่าเด้อเจ้าของเขาเขาว่าเอามาตื่มให้กูมาเต็มโสเออกูบ่เต็มโส
ฝากถึงแม่น้องดำยังหึง ฉันได้
ยายทองสิปั้นให้สอบหนึ่งยายเขาเนี่ยสี่สอบ
หมดให้ลูก เขาจุกแล้ว
เออมึงคือบ่คอมันโชว์เลย
ครับ
เอาไปจักสอบ
เขาจุก
เข่าบ่ได้ไล่ให้ได้
สามสอง
ตอนนั่งไปอีกเลย
บ่ได้ไล่ให้ ต้องให้สอบเรื่องเลย
นะคันบริเหตุกัน
เอาแล้วก็เนี่ย
คือบอกเราแต่ว่าปีอยู่ แล้วปีนี้ก็บอกเราแต่แต่เดือน บริเหตุเด้อ เพราะคันบอกบอกแล้วไปป้ายข้างหน้าเลยเนาะ
นั่งอยู่
หน้าบะมุมแล้วป้านแล้ว ยอมรับเราดู โอ้ย
บ่อีกอย่างหนึ่งว่าเห็ดงอกล้วยบ่ใส่กันให้กันแน่
อ้าวเราไปเบิ้ลเหรอ
ไปเบิ่งป้าลุงให้แม่น่ะล่ะ
ทางมันเนาะ
เฮ้ยจังอ่ะ
กูยังว่ามันบ่เมื่อยเว้าบ่เมื่อยกูก็เว้าอีกบนมือบนเว้น
ปิดแล้วลูก
ของเอื้อเดียวร้อย
แปด